โธ่เอ้ย ไม่กล้าหาญเหมือนหมีน้อยเลย
งั้นลุงกลับก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วระวังตัวด้วยล่ะ
มีอะไรก็ตะโกนบอกนะหมีน้อย ลิงไปละ ราตรีสวัสดิ์จ้า
และแล้วคืนนั้นหมีน้อยก็นอนหลับอยู่บนบ้านหลังใหม่ที่สูงที่สุดของมัน
แหม นอนอยู่บนที่สูงเนี่ย ดีจริงๆเลยนะ อากาศก็ดี ลมพัดเย็นสบาย แถมยังเห็นดาวด้วย คืนนี้เราต้องฝันดีแน่ๆเลย แอมนอนดีกว่า พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาสร้างบ้านให้สูงกว่านี้อีก
แฟมิลี่คิดเทล ครอบครัว นิทานเด็ก เจ้าตัวเล็ก